วงล้อที่สอง เลื่อนภูมิวาสนาคบหากัลยาณมิตร ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตจะติดปีกทะยานขึ้นจุดสูงสุดได้นั้น ขึ้นอยู่กับวงล้อแห่งความเจริญสี่อย่าง ที่เราต้องเป็นผู้เลือกขับเคลื่อนให้กับตนเอง หนึ่ง อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม สอง คบหาอริยชนไว้เป็นมิตร สัปปุริสุปัสสายะ สาม การตั้งตนไว้ชอบ สี่ ความเป็นผู้มีบุญที่กระทำไว้ดีแล้ว พระพุทธเจ้าเรียกวงล้อแห่งความเจริญสี่อย่างนี้ว่า จักรสี่ ถ้าตอนนี้ใครยังไม่พอใจกับชีวิตในปัจจุบัน คุณก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนมันได้ และหนึ่งในวิธีเปลี่ยนแปลงตนเองไปสู่ความเจริญก้าวหน้า คือการเลือกคบมิตร วงล้อสู่ความเจริญจะขับเคลื่อนพาเราก้าวหน้าพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นแบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก เพื่อค้นหาสูตรสำเร็จหรือปรัชญาชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้แล้ว เราสามารถเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ด้วยการคบหาอริยชนไว้เป็นมิตร คำถามคือ ทำไมต้องคบหาอริยชนไว้เป็นมิตร ฝึกตนบ่มเพาะนิสัยใหม่ กุญแจสำคัญในการคบหาอริยชนไว้เป็นมิตร คือการเรียนรู้ให้ตกผลึกเป็นวิธีคิด และวิธีการฝึกตนเอง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ ดังนั้นความแตกต่างระหว่างคนที่เจริญก้าวหน้า กับคนย่ำอยู่กับที่จึงอยู่ที่การเลือกคบมิตร เพื่อเรียนรู้ซึมซับและฝึกตน เหมือนสำนวนไทยที่ว่า คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์แนะนำด้วยภาษาพ่อขุนว่า ถ้ามึงต้องการประสบความสำเร็จอย่างสูง มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่ที่สุดในสายอาชีพ เป็นเบอร์หนึ่ง มั่งคั่งร่ำรวย มีทุกอย่าง มีมากกว่าคนอื่น มีความน่าเชื่อถือมากกว่าคนอื่น มึงจงฝึกตน เรียนรู้ธรรมชาติของมนุษย์ เพื่อเปลี่ยนสันดานให้เป็นนิสัย เป็นอุปนิสัย นั่นคือเป้าหมายที่เราต้องการ เราต้องการนิสัยที่ฉลาดสูงสุด เอื้อประโยชน์สูงสุดต่อการดำรงชีวิต หรือทำธุรกิจ หรือการพบปะผู้คน หรือการค้าขาย การตลาด หรือการพูด ทุกอย่างที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต มนุษย์มีสันดานเดิมเป็นปกติ คนที่เกิดมาแล้วไม่ได้ฝึกตน เขาก็จะทำไปตามสันดานเดิมที่ติดมาจากภพชาติก่อน ภพชาติมาอย่างไร สันดานมึงเป็นอย่างไร มึงก็เป็นอย่างนั้นจนตาย มึงก็จะได้แค่สิ่งที่มึงหาได้ เท่าสันดานมึง มึงไม่สามารถหาได้มากขึ้นและมากขึ้นไปได้ เพราะมึงต้องไปเจอคนที่มีนิสัยสูงกว่ามึง คนที่มีนิสัยอยู่ในระดับ ยี่สิบ มึงมีสันดานอยู่ในระดับ สิบ มึงขายได้แค่คนที่ระดับสันดานเท่ามึง แต่มึงจะขายคนที่มีนิสัยอยู่ในระดับ ยี่สิบ ไม่ได้ และคนที่มีนิสัยสูงในระดับ ยี่สิบ รวยกว่าเยอะ เก่งกว่าเยอะ ดังนั้นถ้ามึงสามารถเรียนรู้ได้จากมัน เปลี่ยนนิสัยมาเป็นแบบมัน มึงจะขายมันได้ มึงต้องไม่มีลิมิตในการขาย ไม่มีข้อจำกัดในการพบปะผู้คน ทำให้เขาศรัทธาในตัวมึงได้ การศรัทธาในตัวมึงได้ มึงต้องมีนิสัยในตัวเหมือนเขา ถ้ามึงมีสันดาน มึงก็หากินกับพวกที่มีสันดาน มึงก็ได้เงินในระดับสิบเท่านั้น ถ้ามึงมีนิสัย มึงก็หากินกับพวกที่มีนิสัย มึงได้เงินมากขึ้นในระดับยี่สิบ แต่ถ้ามึงมีอุปนิสัย มึงจึงหากินได้อย่างไม่มีลิมิต ไร้ขีดจำกัด นั่นคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิต นั่นคืออิสรภาพสูงสุดในสายอาชีพ ดังนั้นการยอมรับจึงไม่ใช่ยอมรับที่มึงวาดรูป หรือร้องเพลง หรือแต่งเพลง ไม่ มันยอมรับที่อุปนิสัยของมึง ซึ่งฝึกฝนตัวเองมาดีแล้วต่างหาก การฝึกตนคือการเรียนรู้ คำถามคือ ถ้าเช่นนั้นเราจะไปเรียนรู้จากใคร คำตอบง่ายมาก ก็เรียนรู้จากคนที่มีนิสัย หรืออุปนิสัยที่ดีนั่นเอง คำว่านิสัย สันดาน หรืออุปนิสัยนั้น ภาษาพระใช้คำว่า วาสนา สอดคล้องกับที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตสั่งสอนไว้ วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัย คนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบคนพาล วาสนาก็อาจเป็นคนพาลได้ บางคนวาสนายังอ่อน เมื่อคบบัณฑิต วาสนาก็เลื่อนขึ้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิต เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น ในทางจิตวิทยาบอกว่า เราต่างมีชีวิตอยู่ในโลกของพลังงาน นักจิตวิทยาพบว่าความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกของเรามีแรงดึงดูด และมันจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ชีวิต อย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเราจะคิดดี คิดร้าย รู้สึกบวก หรือรู้สึกลบ สิ่งต่างๆที่เราคิด เชื่อ และรู้สึกจะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิต ดังนั้นการเลือกคบคนจึงควรพิจารณาก่อนว่าจะคบหรือไม่คบ เพราะผู้คนที่เราคบค้าสมาคมด้วยต่างมีผลต่อระดับพลังงานความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกของเรา ข้อสังเกต หากวันนี้ชีวิตยังเต็มไปด้วยเรื่องแย่ๆ คนห่วยๆ เหตุการณ์ร้ายๆ นั่นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เราเป็นผู้ดึงดูดภาวะเหล่านี้เข้ามาสู่ตัวเอง เพราะเราอยู่ในระดับพลังงานเดียวกับคนแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ สภาพแวดล้อมแบบนี้ พลังงานมันก็เลยเกิดการแลกเปลี่ยนชนกันไปมา จิมโรน นักธุรกิจชื่อดัง กูรูด้านการพัฒนาตนเองกล่าวไว้ เราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราคบหาอยู่ด้วยมากที่สุด ดังนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณต้องยกระดับพลังงานขึ้นไปอีกระดับ โดยการแวดล้อมตัวเองอยู่ด้วยคนเก่งที่สุดห้าคน เพราะห้าคนเหล่านี้มีพลังงานในตัวที่ดียอดเยี่ยม ซึ่งพลังงานดีๆในระดับนี้หาได้จากมิตร ซึ่งเป็นอริยชน ย้ำอีกครั้งว่าต้องเป็นมิตรในระดับอริยชนเท่านั้น อย่าลืมว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกของพลังงาน และจิตวิญญาณของเราก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ซึ่งการคบมิตรจะส่งผลต่อระดับพลังงานชีวิต ทั้งในแง่ของการดึงดูด และนิสัย อุปนิสัย หรือภูมิวาสนาของเรา คำถามคือ มิตรที่เป็นอริยชนเป็นอย่างไร จุดเริ่มต้นแห่งความสุขความเจริญ ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบอกวิธีพิจารณาการเลือกคบมิตรไว้ว่ามีอยู่สองประเภท คือมิตรแท้และมิตรเทียม ดังนี้ มิตรเทียมมีอยู่สี่จำพวก หนึ่ง มิตรที่ถือเอาประโยชน์จากผู้อื่นอย่างเดียว สอง ดีแต่พูด สาม ชอบพูดประจบ สี่ ชักนำไปในทางเสื่อมเสีย มิตรประเภทนี้ไม่ควรคบ พึงเว้นเสียให้ห่าง เหมือนคนฉลาดหลีกเว้นทางที่มีภัยอยู่ตรงหน้าไป ฉะนั้น มิตรแท้มีอยู่สี่จำพวก หนึ่ง มิตรมีอุปการะให้ความช่วยเหลือ สอง ร่วมสุขร่วมทุกข์ สาม แนะนำประโยชน์บอกทางเจริญ สี่ มีความรักใคร่ แต่ในที่นี้เราจะมุ่งเน้นไปที่มิตรที่เป็นอริยชน ดังนั้นในข้อที่สามของมิตรแท้ คือมิตรแนะนำประโยชน์บอกทางเจริญ ซึ่งตรงกับมิตรที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้คบหาสมาคม มิตรประเภทนี้จะแฝงอยู่ในรูปของรุ่นพี่ ครูอาจารย์ โค้ช เทรนเนอร์ พันธมิตรทางธุรกิจ เป็นต้น ภาษาพระใช้คำว่ากัลยาณมิตร บางครั้งในวันที่เราสงสัยไม่แน่ใจตัวเอง หาคำตอบไม่เจอ หรือแม้แต่วันที่เราหลงทาง การมีครูที่ดีจะเป็นเสมือนแสงสว่างส่องทางชีวิตให้กับเรา ดังนั้นครูในการดำเนินชีวิตของเราอาจมีได้หลายคน ไม่ว่าจะเป็นครูด้านการเรียน ด้านการทำงาน ด้านการเงิน ด้านการใช้ชีวิต การพูดคุยกับเพื่อนก็อาจทำให้เราสบายใจได้ในระดับหนึ่ง แต่บางครั้งเราก็ต้องการคนที่มีประสบการณ์ลุ่มลึกกว่านั้น และมีความรู้สามารถแนะนำสิ่งที่เพื่อนอาจบอกไม่ได้ หรือไม่อยู่ในฐานะที่จะพูดได้ การมีครูหรือโค้ชที่ดีก็ไม่ต่างจากมีเข็มทิศนำทางชีวิตชั้นเยี่ยมกับเรานั่นเอง ยกตัวอย่าง ริชาร์ดเกียร์ ดาราฮอลลีวูดผู้ได้สมญานามว่าอเมริกันโพธิสัตว์ จากคนที่ความสุขหายไปจากชีวิต เมื่อได้พบกับครูทางจิตวิญญาณของเขา คือองค์ทลายลามะที่สิบสี่ เขาเปิดเผยว่า มันเหมือนรักแรกพบ ผมรู้สึกได้ถึงความเชื่อมั่นและความสงบทันที มันยากมากที่คุณจะพบคนที่มีความต้องการเพียงสิ่งเดียว คือให้คุณมีความสุข และท่านรู้หนทางนำไปสู่สุข เมื่อคุณปฏิบัติตามด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว คุณจะพบความสุขในที่สุด นี่คืออิทธิพลของกัลยาณมิตร ส่วนคำว่าอริยชน มีศัพท์อยู่สองคำประกอบกัน คืออริยะกับชน มาเริ่มกันที่คำว่าอริยะ แปลว่าเจริญ ประเสริฐ โดดเด่น ผู้บรรลุคุณธรรมวิเศษ ส่วนชน หมายถึงประชาชน คนทั่วไป แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม คือปุถุชน ปัญญาชน และอริยชน ดังนั้นคำว่าอริยชนในที่นี้จึงหมายถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เป็นหมู่ชนที่บรรลุคุณธรรมชั้นสูง ไกลจากกิเลส เรียกรวมกันว่าพระอริยบุคคล วงล้อสู่ความเจริญในข้อที่สองกล่าวว่า สัปปุริสูปัสสายะ การคบหาสมาคมกับอริยชนไม่เป็นมิตร คือเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิต นอกจากนี้การได้คบหากับมิตรผู้ประเสริฐเช่นนี้ ท่านยังจัดเป็นอุดมมงคลแห่งชีวิตด้วย เพราะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสุขความเจริญ ความรุ่งโรจน์โชตนาการ เป็นโอกาสทองของการได้สนิทเสวนากับนักปราชญ์ผู้ทรงศีล ทรงธรรม ทรงปัญญา ท่านววชิระเมธีกล่าวว่า การคบกัลยาณมิตรก็เหมือนมีชีวิตอยู่ท่ามกลางหมู่ญาติที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดี ส่วนการคบคนพาลเหมือนตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของศัตรูที่คอยแต่จะหาช่องทางสร้างความวินาศ พระพุทธองค์ตรัสถึงหลักในการเลือกคบคนที่ควรคบเอาไว้ว่า ไม่ควรคบมิตรชั่ว ไม่ควรเกือกกลัวคนเลวทราม พึงพยายามคบมิตรที่ดี พึงคบคนที่เป็นยอดคน ทางเลือกในการเสพคบ ย้ำอีกครั้งว่าความเจริญก้าวหน้ามีอยู่สี่ประการ คือ หนึ่ง ความเจริญก้าวหน้าด้วยสรรพสมบัติ สอง เจริญก้าวหน้าด้วยสติปัญญา สาม เจริญก้าวหน้าด้วยความดีงาม สี่ เจริญก้าวหน้าด้วยประโยชน์ทั้งสาม หนึ่ง ประโยชน์ในโลกนี้ สอง ประโยชน์ในโลกหน้า สาม ประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นจงวางวิธีคิดวิธีทำแบบเดิมลงไปก่อน เพราะถ้าคุณเป็นคนร่ำรวยมั่งคั่งมากที่สุดในโลก แต่ท้ายที่สุดเมื่อจบเกมชีวิตแล้วตกนรก นั่นก็ไม่ใช่ทิศทางของวงล้อแห่งความเจริญจะพาคุณไป หรือตรงกันข้ามคุณเป็นคนจนที่สุดในโลก แต่สุดท้ายแล้วคุณได้ขึ้นสวรรค์เกิดเป็นเทวดา นั่นก็ยังไม่ใช่ทิศทางที่เหมาะสมนักสำหรับวงล้อสู่ความเจริญ ทิศทางที่ถูกต้องซึ่งเรากำลังพูดกันอยู่ในบริบทนี้ คือคุณต้องมีความเจริญก้าวหน้าครบสี่ประการดังที่กล่าวมา นั่นแปลว่าความเจริญก้าวหน้าในชีวิตคือกระบวนการมีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียว ไม่เชื่อคุณลองไปถามเชฟคนไหนดูก็ได้ ทุกคนก็จะบอกเหมือนกันว่าอาหารจานที่อร่อยเหาะที่สุด เป็นผลมาจากส่วนผสมวัตถุดิบ และกระบวนการปรุงแต่งรสชาติ รวมโน่นนิดนี่หน่อย แล้วนำมาปรุงประกอบรวมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสม เสร็จแล้วคุณก็จะได้ลิ้มรสอาหารที่อร่อยเลิศรสที่สุด การสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับชีวิตก็เช่นเดียวกัน มันคือการสะสมองค์ความรู้ของครูหลายๆคนเข้าด้วยกัน แล้วเกิดการตกผลึกเป็นวิธีคิด วิธีทำ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตนเองและผู้อื่น ได้โปรดช่วยขีดเส้นใต้กำกับไว้ด้วยว่า มูลค่ามาเริ่มเกิดจากกระบวนการ ไม่ใช่ผลลัพธ์ ถ้าคุณต้องการมูลค่ามหาศาลอยู่ในระดับหลักล้าน ไม่ใช่แค่หลักหมื่น หลักพัน คุณก็ต้องแสวงหาครูที่มีองค์ความรู้ระดับหลักล้านเข้ามาใส่ไว้ในตัว หน้าที่ของคุณคือตามหาครูคนนี้ให้เจอ แล้วถอดรหัสวิธีคิดวิธีทำของท่านออกมาเป็นแนวทางของตัวเอง จำไว้ว่าทิศทางที่วงล้อสู่ความเจริญก้าวหน้าจะขับเคลื่อนนำพาเราไปนั้น เราต้องได้พบความมั่งคั่งร่ำรวย สร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ให้โลกจดจำ และสุดท้ายเมื่อปิดฉากจบเกมชีวิต คุณต้องได้เลื่อนภูมิจิตภูมิธรรมสูงขึ้นกว่าต้นทุนเดิมที่มีมา และครูในแต่ละสายจะช่วยตอบโจทย์เรื่องนี้ ปัญหาในการคบหาสมาคมคือ อริยชนหรือพระอริยบุคคลนั้น เราไม่รู้หรือดูไม่ออกหรอกว่า ท่านใดบรรลุคุณธรรมวิเศษแล้ว นี่จึงเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในการเลือกคบหาอริยชนไม่เป็นมิตร อย่างที่สองคืออย่าว่าแต่อริยชนเลยลำพังแค่อัจฉริยะบุคคลที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ ก็ยากที่จะเข้าพบหาหรือเข้าไปคบค้าสมาคมด้วย คุณเองก็รู้ว่าในทางปฏิบัตินั้นมันยากมากที่จะได้เข้าพบตัวจริงเสียงจริงของท่านเหล่านี้ เทคนิคก็คือเปิดทางเลือกใหม่ให้เป็นการเสพคบ เมื่อไม่สะดวกในการคบหา คุณก็ใช้วิธีเสพคบเอาได้ เสพคบกับหนังสือ บทสัมภาษณ์ คลิปวิดีโอ หรือตามสื่อต่างๆ ยุคนี้มีให้เลือกเสพมากมาย หากคุณไม่ขี้เกียจ การเรียนรู้คือการเสพคบกัลยาณมิตรอีกช่องทางหนึ่ง โดยเฉพาะหนังสือถือเป็นแหล่งนัดพบกันทางความคิด ซึ่งออกจะสะดวกรวดเร็วกว่าด้วย หากคุณไม่ยึดติดว่ากัลยาณมิตรต้องเป็นบุคคลที่มีตัวตนจับต้องได้เท่านั้น ดังนั้นการเสพคบข้อมูลจึงถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในกรณีที่คุณไม่สามารถเข้าพบตัวจริงได้ แต่แน่นอนการเข้าไปพบตัวจริงมันย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ในแง่ของพลังงาน อารมณ์ความรู้สึก และการซึมซับ ประเด็นก็คือเจ้าตัวเขาจะสะดวกให้คุณเข้าพบหรือเปล่า นั่นล่ะคือปัญหา คุณก็เลือกเอาละกัน ว่าจะเสพคบกันทางความคิด หรือจะไปพบเจอกับตัวตนจริงๆ เลือกเอาที่คุณสะดวกแล้วกัน ตรวจเช็คลมยางก่อนขับเคลื่อน เลื่อนภูมิวาสนา คบหากัลยาณมิตร อยากเจริญก้าวหน้าคุณต้องฝึกตน บ่มเพาะนิสัยใหม่ ด้วยการคบหาอริยชน หรืออัจฉริยะบุคคลไว้เป็นมิตร เพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงเด่นเป็นสง่า นี่คือจุดเริ่มต้นแห่งความสุขความเจริญ เป็นอุดมมงคลชีวิต ถ้าคุณไม่สะดวกในการคบหาสมาคม ยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นการเสพคบ เสพคบด้วยการเรียนรู้ข้อมูล ประวัติ วิธีทำ วิธีคิดของกัลยาณมิตร เพื่อยกระดับพลังงานชีวิตของตัวเอง จบวงล้อที่สอง เลื่อนภูมิวาสนา คบหากัลยาณมิตร